SN Cartoon มี IG แล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ลิงก์อยู่ใต้ description เนาะ เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะคะ วันนี้ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมว่าเรากลับมาในหัวข้ออะไร วันนี้นะเราจะกลับมาในหัวข้อกว่าจะมาเป็นลายเส้นของตัวเองนะคะ เราจะไม่ใส่ตัวเลขเนาะว่าแบบอันไหนอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่แบบเราจะขอใส่เลขตาม หนังสือเรื่องที่เราจะพูดแล้วกัน เพราะว่าลายเส้นที่เรายกมา เป็นลายเส้นที่แบบเราประทับใจที่สุดแล้วอะ่ะ โอเค งั้นเราจะมาเริ่มกันที่ลายเส้นแรกเลยนะคะ นั่นก็คือลายเส้นของคุณฮาโนะคาเกะนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณฮาโนะคาเกะนะคะ เรารู้จักเขาจาก ผลงานมาโดกะมาจิก้านะคะ The Movie เราได้มีโอกาสซื้อเก็บไว้ แล้วเราก็ถูกใจลายเส้นเขามากเลย ไม่รู้เขาว่าเขาวาดอันอื่นด้วยไหมนะ เดี๋ยวเราจะไปตาม แต่เรารู้สึกถูกใจลายเส้นของเขาในใน เอ่อมังงะสามเล่มนั้นมากเลย แล้วก็คือแบบว่าลายเส้นมันไหว มันเหมือนตัวละครเคลื่อนไหวมากเลยอะชอบชอบชอบ ถ้ามีโอกาสได้ไปตาม เรื่องอื่นของเขาก็อยากไปตามเหมือนกันนะ มีโอกาสคือเอาจริงๆอยากซื้อเก็บไว้ให้หมดเลยแหละ <laughs> โอเค เรามาพูดถึงอันดับสองกันนะคะทุกคนเอ่อวันนี้เราจะมาพูดถึงพี่แฝดนะคะ หรือทวินอายะอุเมะนะคะ เป็นนักวาดชาวไทย ที่วาดภาพประกอบ ให้กับปกนิยายหลายเรื่องมาก ซึ่งภาพที่เราเอามานั้นก็คือเป็นภาพประกอบของไคเดะนิปปอนฮันนี่รักหวานละไมหัวใจสีใบไม้แดงนะคะ คือเราก็มีเล่มนี้เหมือนกัน แต่ถ้าให้พูดถึงจุดเริ่มต้นนะ เราชอบพี่เขาอะมาเพิ่งมาตามพี่แฝดเขาตั้งแต่ เอ่อตอน เอ่อ เซเว่น เอส ใช่ใช่ เซเว่น เอส เซเว่น เอส เราชอบคู่เทสิตกับเฮเซลที่สุดนะ <laughs> คู่อื่นเราก็มีแต่รู้สึกเหมือน เหมือนขาดคู่ใครไปสักเล่มนึงเนี่ยแหละจำไม่ได้ เป็นเขาเป็นนักวาดพี่เขาเป็นนักวาดคนไทยคนแรกอะที่ทำให้เรารู้สึกแบบ อยากสอยนิยายเล่มนี้เก็บไว้แบบเก็บผลงานพี่เขาไว้อะไรเงี้ย แล้วจากนั้นพอจบเซต เซเว่น เอส ปุ๊บพี่เขาก็มาวาดภาพประกอบ ให้กับเอ่อนักเขียนเจ้าหญิงผู้เลอโฉมใช่ แล้วเราก็เลยตามมาเก็บด้วยด้วยความที่ว่าพี่ เจ้าหญิงผู้เลอโฉมเขาเขียนแนวเกี่ยวกับญี่ปุ่นด้วยไงแล้วเราชอบแบบนี้ พี่สแตมเบอรี่เราก็ชอบนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ยังไม่ว่างเลยอะยังไม่ได้ไปตามสอย เอาละค่ะ มาถึงเรื่องที่สามที่เราจะพูดถึงนะคะ จะเป็นลายเส้นของใครไปไม่ได้เลยนอกจากแคลมค่ะ คือเราชอบเขามากเลย เราแบบอชอบเขาตั้งแต่เรื่องซากุระมือปราบไพ่ทาโร่อะ ตอนนั้นเป็นช่วงปีห้าสี่เนาะ แล้วคือแบบว่า เราต้องตามพ่อไปทำงานที่กรุงเทพไง ก็คือต้องกระเตงเราไปด้วย นี่ว่างก็เลยแบบ เออเจอเรื่องซากุระมือปราบไพ่ทาโร่ดูแล้วชอบมาก พอดูอันนี้ปุ๊บเรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องของเขาอ่ะมันลิงก์กับเรื่องซึบาสะสงครามเทพข้ามมิติใช่ไหม เราก็เลยไปตามดูซึบาสะต่อ หลังจากนั้นพอดูซึบาสะใช่ไหม มันมีตอนตอนที่หนึ่งเลยอะตอนที่เอ่อชาวหลันไปที่ร้านร้านหนึ่งแล้วมีคุณยูโกะมีวาตานุกินี่ก็เลยอ่าไปตามดูเลยติดโฮลิกอีกเรื่องหนึ่งเลยทีนี้ตอนนี้ก็คือหลงอยู่ใน Clamp in Wonderland นี่แหละออกไม่ได้ ผลงานของแคลมนะเป็นเป็นผลงานผลงานของเขาอะมีอิทธิพลกับชีวิตเรามากเลยนะ เพราะว่าพอมารู้สึกตัวอีกทีก็คือการ์ตูนเรื่องที่ชอบแทบจะทุกเรื่องอะก็เป็นผลงานเขาเกือบหมดเลยนะ ใช่ใช่แล้วก็เอ่อมีอีกหลายเรื่องเลยที่เป็นของเขาอะอย่าง Digital Lady โคบาโตะแล้วก็โค้ดกีอัสคือโค้ดกีอัสพอรู้ว่าเป็นของเขานี่คือแบบช็อกมากเลยนะ เรื่องชมรมนักสืบแคลมเอย Digital Lady เอยเอ่ออะไรนะโคโควาโตะก็ชอบ แล้วก็อันนี้อีกอันนึงอ่าโค้ดกีอัสคือแบบพอรู้ว่าเป็นของแคมนะอุ้ยชอบมาก ก็คือ คือแบบตอนเด็กๆเด็กมาก เด็กเด็กขนาดว่าไม่รู้ว่าการปฏิวัติคืออะไรอะแต่ที่รู้ๆคือเพลงเขาเพราะมากจีบูโบคือแบบเพราะร้องตามได้เพลงนี้ได้เพลงเดียว แล้วภาคอื่นของเขาเราก็ไม่ได้ดูไงเพราะตอนนั้นเด็กเกินแค่เรื่องซึบาสะเขาก็ไม่เอามาทำอนิเมะต่อนะ ที่มันเป็นเป็นหนังสือการ์ตูนนั่นก็คือภาพสวยมากจะไปตามสอยเนี่ยเพิ่งได้มาเล่มเล่มเดียวซากุระเล่มหนึ่งซึบาสะเล่มหนึ่งแล้วก็อะไรนะโฮลิกเล่มหนึ่งโอเคทุกคนไปและต้องย้ายย้ายไปอันดับสี่กันป่ะอันดับสี่นะคะ ทุกคนที่เราจะพูดถึงนะนั่นก็คือคุณอาโอกิอุเมะหรือเอาอาโอกิอุเมะซังนั่นเอง เราดูจากรูปก็ไม่ต้องบอกแล้วเนาะว่าเราตามเขาจากเรื่องอะไร ก็นั่นแหละเราตามเขาจากเรื่องมาโดกะ เพราะว่าเขาเป็น character design ของมาโดกะตอนแรก เราที่ที่เป็นลายเส้นช้าของมาโดกะเราก็ชอบนะ แต่เราชอบของอาโอกิอุเมะซังมากกว่า แบบลายเส้นเขามันน่ารักมาก คือแบบคือแบบทุกคนที่ที่เรายกมาเป็นลายเส้นที่เรารู้สึกว่าเออลายเส้นเขาพริ้วไหวมากแล้วคือมันมีเอกลักษณ์อะคือเราดูรู้เลยอะว่าเป็นเขาอะแล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะที่เราคิดอยู่ว่าจะยกมาดีไหมจริงๆถ้าถ้ายกมาหมดก็คือทำคลิปก็คือไม่น่าหมดอะแต่อันนี้คือสี่คนสี่ท่านนี้ที่เรายกมาก็คือเป็นเราที่เราชอบที่สุดแล้ว จริงๆมีอีกเยอะมาก แล้วก็คือเอ่อเจตนาที่เราทำคลิปเนี้ยเราไม่ได้มีการตั้งใจว่าจะเอออวดลายเส้นนะ เราแค่อยากทำเป็นบันทึกว่าเออครั้งหนึ่งเราเคยทำเป็นอย่างนี้มา เพราะว่าเห็นคนอื่นเขาทำเป็นภาพนิ่งไง เราถนัดทำคลิปเราก็เลยเออลองทำเป็นคลิปบันทึกความทรงจำของเราไว้ดีกว่า แล้วถ้าใครชอบใครไม่ชอบยังไงก็ไม่ว่ากันนะ แต่ถ้าใครอยากเข้ามาคุยทักเข้ามาคุยแบบเรื่องลายเส้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คุยได้นะ เราไม่หยิ่งเราเราฉีดยาแล้ว เดี๋ยวคนคะอยากดูงานเราหรือเปล่า งานของเราส่วนใหญ่มันจะเป็นงานลายเส้นนะ มันเราไม่ค่อยขยันวาดรูปไง แต่วันนี้เราจะยกตัวอย่างมาให้ดู เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้เรายกตัวอย่างมาให้ดูคร่าวๆนะ ก็อย่างที่เห็นกว่าจะมาเป็นลายเส้นตัวเองของเรานะคะ ด้านบนจะเป็นภาพลายเส้นของเราเองค่ะ แบบที่ไม่ลงสี อันนี้ก็คือขี้เกียจนั่นเอง เห็นภาพด้านบนที่เป็นทางขวาไหมคะ ทางขวานั่นคือตัวการ์ตูนที่เราออกแบบไว้มาตั้งนานแล้วเป็น โอ ซี ของเราหรือ Own Character นั่นเองค่ะทุกคน ส่วนทางซ้ายนะคะ เราลองวาด โอ ซี ของเราในชุด เอ่อ โรงเรียนมิตากิฮาระของเรื่องสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะค่ะ ก็ ก็ชอบวาดอะไรแบบนี้มาเยอะแล้วก็แค่ต่างกันตรงลงสีกับไม่ลงสีนั่นเองค่ะ อันนี้ก็อย่างภาพล่างนะคะทุกคน เป็นภาพ Own Character ของเรากับชุดสีเขียวนั่นเองค่ะ ซึ่งเราได้รับแรงบันดาลใจมาจาก เอ่อ เรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง ก็คือเราชอบตัวละครซึยุริคานาโอะหรือคานาโอะจังอะค่ะ เราก็เลย แต่ด้วยคำที่ว่าเราชอบสีเขียวเนาะ เราก็เลย เรารู้สึกว่าแบบสีเขียวมันน่าจะ มันน่าจะค้านกับ กับสีผมสีน้ำตาลที่เป็นของ character เรา เราก็เลยใส่เข้าไป ก็คือข้อมูลทางซ้ายทางขวานะคะ ก็จะเป็นข้อมูล เอ่อ อายุของ โอ ซี เรานั่นเอง ทั้งชื่อทั้งความหมาย ด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กญี่ปุ่นไง แต่ว่าเรียนตัวจีน ก็เลยจะรู้ตัวจีนนิดนึง และนี่แหละค่ะ ก็คือกว่าจะมาเป็นลายเส้นตัวเองของเรา ก็เวอร์ชั่น No Color World กับ Color World นะคะ เอ่อ คลิปนี้เราไม่ได้มีเจตนาจะมาอวดลายเส้นหรืออะไรนะ คือเราตั้งใจทำออกมาเพื่อดูลายเส้น แล้วก็ความเป็นตัวเองในตอนนี้ เพื่อที่จะได้กลับมาเปิดดูอีกครั้งหนึ่งว่า ในอนาคตถ้าเรากลับมาดูภาพเนี้ย การลงสีเนี้ย เรายังเป็นแบบเดิมหรือเปล่า และด้วยความที่เราคิดว่าเราทำคลิปลงบ่อย เราก็เลยเออไหนๆก็ทำแล้ว ก็เลยทำให้ทุกคนดูด้วยเลย ก็มาคอยดูพัฒนาการของเราไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะยังไปในแนววาดรูปทำคลิปอยู่ไหม แต่เรื่องแปลเพลงเนี่ยไม่ทิ้งแน่นอน วาดรูปก็ไม่ทิ้งค่ะ แค่มันเปลี่ยนจากกระดาษไปอยู่ในสมุดโน้ต เอ่อ ไม่ทิ้งแน่นอนเรื่องวาดรูป เรื่องภาษาก็ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งเด็ดขาด เดี๋ยววันหลังถ้าว่างๆ ถ้าเราอยากจะมาคุยแบบชวนคุยที่ที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเราอ่ะ มีใครอยากฟังไหม ถ้ามีใครอยากฟังก็เข้ามาเม้นหรือเข้ามากดถูกใจชอบหรือแชร์อะไรอย่างเงี้ย เข้ามาคุยกับเราได้นะทุกคน เรา เราไม่หยิ่ง <laughs> คุยได้หมด คุยได้หมด โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะ ใครที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ ฟังจนถึงตอนจบเนี่ยเก่งมาก <laughs> เราไม่นึกว่าจะมีใครตั้งใจฟังเราจนถึงตอนจบนะเนี่ย ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ จบไปแล้วค่ะ วันนี้สำหรับ แฮชแท็ก กว่าจะมาเป็นลายเส้นตัวเองของเรานะคะ สำหรับใครที่แบบมีแรงบันดาลใจหรืออยากเอามาแชร์ ก็เอามาแชร์ได้นะ เราเราอยากรู้เหมือนกันว่าแบบทุกคนที่เข้ามาดูอ่ะ ชอบวาดรูปกันไหม ชอบอะไรกัน ทำไมถึงชอบการ์ตูนอะไรอย่างงี้ไง อย่างของเราเราก็บอกเหตุผลไปเกือบเกือบครึ่งหนึ่งแล้วของเรา ถ้าเป็นข้อมูลอันอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาทำคลิป ให้ทุกคนดูอีกแน่นอน เพราะเรารู้สึกเรามีแรงบันดาลใจในการทำคลิปมากช่วงนี้ <laughs> ยังไม่สอบไง ช่วงนี้ยังไม่สอบได้อยู่ได้อยู่ สำหรับวันนี้ก็ thanks for watching นะคะทุกคน 聞いてくれてありがとうございました ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะคะ ไว้มาเจอเราในโอกาสหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ มินาซัง บ๊ายบาย มาตาเนะ